เรื่องเล่าหลอนอย่าฟังคนเดียวนายจ้างโหดในคืนนี้ ก่อนจะไปรับฟังขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ลมค่ำคืนพัดผ่านต้นยางสูงรายรอบโรงงานแห่งหนึ่ง โรงงานนี้ตั้งอยู่ลึกในอำเภอชนบท ใกล้ป่าชื้นที่ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปยามค่ำผู้คนในหมู่บ้านเล่ากันว่า โรงงานนี้เคยมีแรงงานต่างถิ่น หายไปโดยไร้ร่องรอยทีละคนทีละคน แต่ไม่มีใครกล้าพูดถึง เพราะคุณชาญ เจ้าของโรงงาน ชายวัยห้าสิบสายตานิ่ง เย็นชา และมีอดีตลึกลับที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง ค่ำวันหนึ่ง ดาว หญิงสาววัยสิบเก้าต้องมาทำงานที่นี่เพราะบ้านยากจน แม่ป่วยพ่อเสียชีวิต เธอไม่มีทางเลือก คุณชาญรับเธอเข้าทำงานอย่างง่ายดาย แต่นั่นไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป คืนแรกที่เธอเข้าหอพักคนงาน เธอได้ยินเสียงเหมือนมีใครเคาะประตูเบาๆ ก๊อก ก๊อก เมื่อเปิดออกไม่มีใคร มีเพียงอากาศเย็นเฉียบเหมือนใครยืนหายใจรดต้นคอ แต่นั่นแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆเท่านั้น สถานที่ต้องห้ามในโรงงาน ด้านหลังโรงงานมีอาคารไม้เก่าๆ ปิดตายด้วยโซ่สนิม เป็นโกดังเก็บเครื่องจักรเก่าที่ไม่ใช้แล้ว ทุกคนถูกสั่งห้ามเข้าใกล้ แต่ดาวดันไปได้ยินเพื่อนคนงานคุยกันว่า ในโกดังนั้นเคยมีคนถูกลากเข้าไปสดๆ แล้วไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย บางคืนจะมีเสียงร้องไห้ เสียงขอชีวิตลอดออกมา ยิ่งห้าม เธอยิ่งอยากรู้ คืนวันที่ฝนเทลงมา เธอเห็นเงาใครบางคนยืนอยู่ข้างโกดัง ผมยาวเปียก หยดเลือดไหลจากปลายแขนย้อยลงพื้น ทันทีที่ฟ้าแลบ เงานั้นหายไป ทิ้งไว้เพียงรอยเลอะเหมือนเลือดที่ยังอุ่น ความลับของนายจ้าง คนในโรงงานสังเกตว่า คุณชาญมักหายไปตอนตีสามของทุกคืนศุกร์ เสียงรถเข็นสนิมดัง แกรก แกรก ลากผ่านทางเดินปูนไปยังโกดัง ดาวเริ่มสงสัย จนวันหนึ่งเธอแอบตามด้วยหัวใจเต้นรัว เธอยืนซ่อนหลังถังเหล็ก เห็นกับตาตัวเองว่า คุณชาญเปิดโกดัง ในความมืด มีเตียงเหล็กเก่าเต็มไปด้วยขี้สนิม มีศพของใครบางคนนอนนิ่ง ถูกเย็บปากเย็บตาไว้ และคุณชาญพึมพำว่า ใครคิดหนี ต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป ดาวแทบกรีดร้อง แต่ต้องเอามือปิดปากตัวเองแน่น คืนที่อยากจะหนี แต่เขาไม่ยอม หลังจากนั้น ดาวเริ่มฝันทุกคืนว่า เธอถูกล็อกอยู่ในโกดัง ถูกรัดมือมัดขาด้วยโซ่สนิม ได้ยินเสียงแผ่วๆ กระซิบข้างหูว่า ช่วยด้วย พาเราออกไปด้วย เจ็บ หนาว กลัว จนคืนหนึ่ง เธอตัดสินใจหนี ในขณะที่วิ่งผ่านโกดัง เสียงจากข้างในกระซิบแรงขึ้น อย่าทิ้งเรา ประตูโกดังเปิดเอง ไอเย็นทะลวกออกมาพร้อมเงาผู้หญิงผมยาว หันหน้าช้าๆ เผยให้เห็นใบหน้าซีดที่ถูกเย็บตา ปากฉีกจนถึงหู เหมือนพยายามร้อง แต่เสียงติดอยู่ในลำคอ เธอยื่นมือมาที่ดาว พร้อมเลือดสีดำไหลอาบแขน ถ้าเธอไม่ช่วย ทั้งชีวิตเธอจะอยู่ที่นี่เหมือนเรา จุดแตกหัก ดาวหนีออกไปได้ แต่เธอไม่ไปคนเดียวอีกแล้ว เธอกลับมาพร้อมตำรวจและชาวบ้านในคืนต่อมา แต่โกดังที่เคยปิดตาย ตอนนี้เปิดอยู่แล้ว ทั้งที่ไม่มีใครแตะ ภายในมีคราบเลือดสดใหม่ และเสียงหัวเราะเบาๆของคุณชาญ คุณชาญถูกจับ เขาหัวเราะตลอดทาง จับฉันได้ แล้วพวกผีพวกนั้นล่ะ จับได้หรือยัง พวกมันยังอยู่ในนี้ และจะไม่ปล่อยพวกแกไปเหมือนกัน แต่เรื่องยังไม่จบ ตั้งแต่วันนั้น หลายคนในหมู่บ้านเริ่มเห็นวิญญาณผู้หญิงผมยาวเดินไล่ตามรถที่ผ่านโรงงานเก่า มีแรงงานที่ย้ายมาใหม่ ได้ยินเสียงเคาะประตูห้องในเวลาตีสามตรง เสียงกระซิบว่า ช่วยเราด้วย เขาจะกลับมา อย่าลืมเราไว้ในความมืดอีก และคืนนี้ เสียงนั้นอาจไปปรากฏที่หน้าประตูห้องของคุณ จากเรื่องเล่าหลอนอย่าฟังคนเดียว